We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่เราจะปล่อยอวนกันแล้วนะครับ ผมจะปล่อยอวนบริเวณนี้นะครับ มาดูวิธีการลอยอวนกันนะครับ วิธีการลอยอวนนะครับ ผมจะใช้เป็นขวดนะครับทำเป็นทุ่นผูกไว้กับปลายอวนของอวนทั้งสองฝั่งนะครับ จากนั้นเราก็ ปล่อย อวนให้ลอยไปกับน้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะเริ่มวางอวนแล้วนะครับ นี่ครับ ปล่อยให้มันลอยไปกับน้ำเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปล่อยอวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ อวนของเราก็จะลอยไปกับน้ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอประมาณ 10-15 นาทีแล้วค่อยมาดูกันนะครับ ว่าจะ มีกุ้งให้เราได้ทำเหยื่อตกปลาในวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับ ลองดูกันครับทุกคน หลังจากที่ผมลอยอวนทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที ตอนนี้เรามาดูกันครับว่ามีลูกปลาอะไรให้เราได้ทำเหยื่อบ้างครับ นี่นะครับ ตรงนี้มีลูกปลาหลังเขียวติดอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นปลาหลังเขียวไซส์สวยๆเลยครับ ปลาพวกนี้นะครับ เราสามารถเอาไปทำเป็นเหยื่อตกปลาใหญ่ได้ดีเลยครับ ติดเต็มเลยครับ เป็นฝูงเลยครับตรงนี้ นี่ครับ โอ้โห สวยเลยครับแบบนี้ ปลาหลังเขียวสดๆแบบนี้เอาไปทำเหยื่อตกปลา มีโอกาสโดนปลาหลากหลาย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าวันนี้เราจะโดนปลาอะไรบ้าง ตอนนี้เราไปเข้าหมายกันก่อนเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมายวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่หมายท่าเทียบเรือบ้านโละใหญ่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ กับเหยื่อลูกปลามาดูกันครับ ว่าวันนี้เหยื่อลูกปลาจะมีผลงานเด็ดๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเราก็มาลงเบ็ดกันก่อนเลยครับ ใช้เหยื่ออะไรครับนะ
ลูกปลาเต็กล้าครับ
ว้า นี่นะครับ ลูกปลาแซกล้านะครับ ปลาอะไรกินมั่งอะครับ
ลูกปลาครับปลาเบนครับ
โอ้ยตกปลาเบนนะครับ นี่ครับ
ปลาเบ็ดใหญ่ไหมครับ ใหญ่ไหมครับ
ไม่ใหญ่ครับ นั่นสูตรนี้มาจากไหนครับ สูตรนี้มาจากไหนครับ
ไม่รู้อะ ได้ไหมแบบนี้
ได้เลย
แต่ถ้าตายเกี่ยวอีกแบบนึงครับ ถ้าตายนี่เราต้องใส่เบ็ดไปทางนี้แล้วก็ไปฝั่งทางข้างครับ นี่เราลองเกี่ยวเป็นก่อนครับ
ชัดเจนครับ
ปังเลยครับ ปลาชักเอาเลยครับ สิ่งที่สำคัญของการตกปลาใหญ่ครับ
มัดเลยครับ
มัดนะครับ
ตัวขนาดไหนครับถึงมัดเลย
ไม่รู้ครับเห็น ช่อง YouTube ช่องไหนไม่รู้งัดเบนตัวไม่รู้กี่สิบโลครับ
โอ้จัดไปครับ ตอนนี้ผมได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วนะครับ ว่าจะมอบอะไรให้เราในวันนี้ มาลุ้นไปด้วยกันครับ วันนี้มาตกปลาเลยครับ
วันนี้มาลอยทุ่นปลาสากครับนี่ครับกำลังผูกเบ็ดอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามีแต้มไหมครับ
ว้า ไปวะ ไม่ช่วย ขอทำเลย อ๋อ
ผมเลยเตี่ย นี่ทำเป็นนี้ ตกใจกลองเนอะไม่ช่วยละ
นาทาอยู่
ไม่
ยก
จ้า
ยก
จ้าจ้า
ขอถ่ายคลิปน้อยค่ะ
ยกขึ้นเลยเด็บ
เอาหยอกเลยหยอกหยอก
ดูเดี๋ยวกันเป็ด
แบบสุ่มนิดนะคะ
มันไม่หนังมันไม่หนังมัน
ค่ะไม่ปือแบบสุ่มได้เป็นคลิปค่ะ
อ๋อ
คนนี้ค่ะตกได้
ไหวไหวไหวตำเนื้อ
เดี๋ยวส่งตัวไปเลย
กินได้
กินได้
มา
ไอ้ผมตั้มเลย
พูดดิวเลยจ้า
ไหวไหวไหวตำเนื้อ
นั่นเลยเกี่ยวแล้วก็ไปเลย
ตั้งไว้ก่อน
ตั้งไว้ตั้ง
ไว้ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวไปเนี่ย
<laughs>
ได้ตัวเดียว
ต้องหา
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
เออ
ไม่ต้องหักกำ
ไม่เอานี่เราเปรียววิ่งนะ เออโคตรนะ
ไม่ต้องหัก
ที่ฟังเลย
ไม่ปืนเอา
ถึง
เขียนเบอร์
ครบแล้ว
โยโย
ไม่รู้กันเอง
มาโยเบาๆโยโย เบาๆมันนุ่มมันเจ็บ
ไม่เก็บ เตอไอ้นั่นไม่ไกลไม่ไกลเท่าเลย ไม่ไกลถึงเท่าเลย
วิ่งออกได้ไหมวิ่งออกได้กัน
นะวิ่งออกนะ
เออมันต้องอย่างนี้จริงเลย เพื่อมันขึ้นมา
ถ้าวิ่งได้
คนเดียวดำไม่โตเลย ตัวหนังเลย มาดิ
อย่างเงี้ย ก่อง้างอะไรกันตายแล้วเบอร์
วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง รอด้วยหยิบเลย
มีอะไรประมาณนี้
ตาวอันเลย
ตาวกันเลยแต่ขึ้น
เอาเตอมาด้วย
ดุนเดียวเลย
แม่ยังเลยมา
เนี่ยคือติดไอ้นั่นนั่น น้ำมัน
อ่ะยังไงไปอ่ะคือ
ฮักเลยวะ
โอเคข้างอย่างนั้น
นั่นเลยร้อย น้ำใหญ่จะติดหรือไม่ได้
ครับ
ดูเลย
2 โลนี่ตาม
เอาเตากันมาเลย
เตาแต่เตา
นี่เอียดว่า
ไอ้นี่เอียดว่าอะไรคิดจ้ะ
เอา
พูดไหม
วันนี้ปลาเล็กก็กินดีนะครับ มาดูนานาเขาตกปลาเล็กกันนะครับ
ขึ้นมาโอเค มันต่ำเล่นๆเนาะ
ก็ไม่ได้กันว่าเคยตก
แทงมาเลย
เอายกมา
เข้าได้เข้าได้
ยกขึ้นมาเร็ว
ให้แต่ตัวที่ที่ว่า
ตัวแรกของวัน เออลืมบอกว่าตัวเด็กสิ พิดแล้วพิดแล้ว
ลงเฟซเลย ตาตาเอาเลยมั้ง เอาเปาไปเลยปวงอยู่ไหม
เอาไหมแบ่งกัน
เออ มา
ไหม
มันน่าหวา สุดนัด
没事的。
เออ โอ้ very good
他海鱼不一样，嘴巴不一样的。
ไม่เต็มที่ลำไปเลย
可以发出来。
โอเกนดู หาโรก็ไหม โอ้ เดี๋ยว โอ้ นอกจากมานี่ไปตกไหนบ้างครับ
อยู่ แหลมนะครับแหลมไอ้ แต่แหลงนี่แหละ
อยู่แต่แหลงเหรอ
บ้านโบราณนั่นนะครับ
อ๋ออยู่ที่บ้านนั่นเลยครับแถวนั้นนะ ปลากินไหมแถวนั้น
ก็กินอยู่นะครับ
ปลาอะไรครับ
ปลาดุก ปลาดุกปลาอะไรนะที่เขาเรียกปลาลัง
อ๋อ เดี๋ยวว่างๆค่อยไปมั่ง
ครับ
กลับแล้วโป
3-4 ตัวแล้วตัวใหญ่ๆ
ว้า
ไปแล้ว
รีบกลับไปไหนอะ
ไปเลือกไปเกณฑ์ผู้บริหาร
ว้าชัดเจนเอาขับรถดี
<laughs> โอเคครับ
ๆครับผม มาดูชุดหาเหยื่อลูกปลาครับ นี่เลยครับ ชุดหาเหยื่อลูกปลาลูกใหญ่ครับ มือสกเหยื่อครับนี่ <laughs> อันน้ำวิทย์เลย ว้า
เราโลกมัน ระวังตัวครับมัน
ลูกโป่ง
ทำใจ
ออกเตอร์อันนึงบ่อันเล็กอ่ะ
เลย ถุง ไม่มาเลยไป
เดี๋ยวอย่ามาก่อน อย่ามาก่อนอย่ามาก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ลงทางนี้ได้ไหม เอา
ฮะ
เบน ได้ไหมป่ะ
ฮะ
ได้ได้
อืม ไม่ติดเลย
เอา
หืม
เอา เอาที่เบ็ดดิ ได้ไหม
ได้ อ๋อ ขันงง ขันงงเตียว ขันงงเตียว ฮะ อ๋อได้เอง
ยืนปลาได้ไหม
โอเค
ได้เดี๋ยว
อืม